สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรคำนวณ สามตัว แบบชุดเดียวนะครับ สถิติแนวทางสูตรนี้ คำนวณได้สามงวดติดนะครับ งวดแรกครับสูตรนี้ได้สอง สี่ หกนะครับ ผลออกสอง สี่ หก นะครับ ซึ่งสองงวดนี้นะครับ สูตรมาสามตัวตรงเลยนะครับงวดที่สามที่ผ่านมาสูตรนี้ได้สอง แปด ห้าครับออกแปด ห้า สองนะครับ สูตรนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับเด่นสามตัวชุดเดียวนะครับเดินมีสามงวดติดนะครับสถิติในงวดนี้เป็นสถิติงวดที่สี่ จะมาคำนวณในช่วงกันงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณให้ดูตั้งแต่งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรนี้นะครับก็ผมจะใช้ข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนหกแปดนะครับเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับซึ่งจะนำผลคำนวณหนึ่งใน ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับออกห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสองนะครับ วิธีคิดแนวทางสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้ครับใช้หลัก หลักพันบวกกับหลักหน่วยครับบวกกับหลักหน่วยล่างครับ บวกกับเลขคงที่คือเจ็ดนะครับ นำเจ็ดบวกสองได้เก้า บวกหกได้สิบห้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบสองนะครับ ในงวดแรกครับแนวทางสูตรนี้บวกกันได้ที่สองนะครับตัวเดียวนะครับแนวทางสูตรที่หนึ่งเด่นตัวเดียวนะครับได้ที่สอง ต่อมาครับแนวทางสูตรสูตรที่สองสูตรนี้วิธีคิด หลักพันบวกกับหลักร้อย หลักหน่วยบนบวกกันสามครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่าง บวกด้วยสองคงที่ครั้ง นี่คือวิธีคิดแนวทางสูตรที่สองนะครับ นำเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบบวกหก สิบหก บวกหก ยี่สิบสองบวกสองได้ยี่สิบสี่ครับ ตัดตัวหน้าออกไปครับ เหลือตัวเดียวได้คือเลขสี่ นะครับ นี่คืองวดแรกครับแนวทางสูตรที่สองสูตรนี้บวกกันได้เลขสี่ นะครับต่อมาแนวทางสูตรที่สามสูตรนี้วิธีคิด หลักแสนคูณสาม ห้าคูณสามได้สิบห้าครับตัดตัวหน้าออกไปครับ มาบวกกับหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนคูณสี่ สองคูณสี่ได้แปดครับ นำมาบวกกับเลขคงที่คือสาม ห้าบวกแปดได้สิบสามบวกสามก็ได้สิบหกตัดตัวหน้าออกไปเหลือตัวเดียวที่ได้คือเลขหก นะครับนี่คือแนวทางสูตรที่สาม นะครับ จับประกบชุดสามตัวได้สอง สี่หก นี่คือสถิติงวดแรกครับสูตรได้สอง สี่ หก ออกสอง สี่ หก นะครับ แนวทางสูตรนี้จะเป็นแบบชุดเดียวนะครับดินสามตัว นะครับงวดแรก สูตรเข้าสามตัวตรงเลยนะครับ นี่คือสถิติงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ต่อมาสถิติงวดที่สองนะครับ ซึ่งผมจะใช้ข้อมูลจากในงวดที่ออกสอง สี่ หกเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับ เรามาดูในใบนี้กันครับในงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคม นะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งออกเก้า สี่ เก้า สอง สี่ หกนะครับ วิธีคิดแนวทางศูนย์หนึ่งมาดูกันครับใช้หลักพันบวกกับหลักหน่วยบวกกับหลักหน่วยแรกครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ดคงที่อีกครั้ง เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบหก ยี่สิบสามบวกกันได้เลขสามครับ ต่อมาแนวทางสูตรที่สองวิธีคิด หลักพันบวกกับหลักร้อยครับหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกกับหลักหน่วยแรกแล้วก็บวกด้วยสองคงที่ นำเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบสองได้เลขสอง นะครับ ต่อมาแนวทางสูตรที่สามสูตรนี้วิธีคิดใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกกับหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งอ่าหลักหน่วยบนบวกกันสี่ครั้งนะครับ บวกสี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยสามคงที่ นำเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ด สิบสาม อ่าเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ครับตัดตัวนั้นออกไปเหลือตัวเดียวแจ้งคือเลขสี่ นะครับ สองงวดนี้นะครับสูตรมาสามตรงนะครับ งวดที่สองสูตรได้สาม สอง สี่ครับ ออกสาม สอง สี่นะครับ แนวทางสามสูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียวนะครับ จากนั้นชุด สามตัวที่ได้ก็จะเป็นชุดเดียวนะครับ งวดที่สองออกสาม สอง สี่นะครับ ต่อมาครับสถิติงวดที่สามที่ผ่านมาเรามาลองคำนวณเทียบรวมครับ ซึ่งจะใช้ผลที่ออกในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้งคำนวณนะครับในงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมออกสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่นะครับเลขท้ายสองตัวออกสอง หก โดยจะเริ่มจากแนวทางสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ใช้หลักพันบวกกับหลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างครับแล้วก็บวกด้วยชื่อคงที่ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองบวกกันได้ที่สองครับ ต่อมาครับแนวทางสูตรที่สองสูตรนี้วิธีคิดใช้หลัก หลักพันบวกกับหลักร้อยบน บวกกับหน่วยบนบวกกันสามครั้ง สี่ สาม สิบสองได้สอง บวกกับหน่วยล่างครับแล้วก็นำบวกด้วยสองคงที่ครั้ง ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบหก สิบแปดได้แปดครับนี่คือแนวทางสูตรที่สอง นะครับ ในงวดที่สามบวกกันได้ที่แปด นะครับ ต่อมาแนวทางสูตรที่สามสูตรนี้วิธีคิดใช้หลัก หลักแสนบวกกันสามครั้งได้หก สองคูณสามเป็นหก หลักหน่วยบวกกันสี่ครั้ง สี่ สี่ สิบหก บวกด้วยสามคงที่หก คูณ หก หกบวกได้สิบสองบวกสามได้สิบห้าครับ งวดที่สาม แนวทางสูตรนี้บวกกันได้ที่ห้าครับ อ่าสูตรสองได้แปด สูตรหนึ่ง ได้สองนะครับนำมาจับประกบ สามตัวที่ได้คือชุดสองแปดห้าครับ ออก แปดห้าสอง นะครับ แนวทางสูตรนี้คำได้แปดอ่าสองแปดห้าเนาะ อ่าซึ่งมาที่ จะเป็นชุดสามตัวโต๊ดนะครับ วันที่ผ่านมาครับ อ่าสู่เข้าสามตัวโต๊ดนะครับสองงวดนี้สู่เข้าสามตัวตรงนะครับ อ่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ดินสามตัวชุดเดียวนะครับ สถิติแนวทางสูตรนี้นะครับ เดินดีสามงวดติดนะครับ แนวทางสูตรที่หนึ่งวิธีคิด หลักพันบวกกับหลักหน่วยครับ หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกกับหน่วยล่าง บวกด้วยเจ็ดคงที่ได้ศูนย์ วันนี้ครับแนวทางสูตรที่หนึ่งบวกกันได้ศูนย์ ต่อมาแนวทางสูตรที่สอง หลักพันบวกกับหลักร้อยครับหลักหน่วยบวกกันสามครั้งบวกกับหน่วยล่างบวกด้วยสองคงที่ครับ หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบเจ็ด วันนี้ สูตรที่สองได้เลขเจ็ดนะครับต่อมาครับสูตรที่สามสูตรนี้ใช้หลัก หลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับไปสามยี่สิบสี่ หลักหน่วยบวกกันสี่ครั้งได้แปดบวกด้วยสามคงที่ สี่บวกแปดได้สิบสองบวกสามได้สิบห้าครับตัดตัวหน้าออกไปครับ เหลือตัวเดียวได้คือเลขห้าครับ แนวทางสูตรที่สามงวดนี้ได้เลขตัวเดิมครับงวดที่สามสูตรได้เลขห้า งวดนี้เป็นสี่งวดที่สี่แนวทางสูตรที่สามได้เลขห้านะครับ อ่านำสองสูตรอ่านำสามสูตรนี้นะครับมาจับชุดสามตัวได้ศูนย์เจ็ดห้านะครับ เด่นที่ชุดนี้นะครับถ้าเราจะเลือกตามแนวทางสูตรนี้จะเป็นแบบชุดเดียวนะครับ เป็นชุดสามตัวตรงโต๊ด นะครับสองงวดนี้สูตรมาสามตัวตรงนะครับ งวดนี้ เป็นสถิติงวดที่สี่ เราไม่ใช่นะครับ คลิปนี้ผมมาลงให้ดูเป็นงวดแรกนะครับสำหรับแนวทางสูตรสามตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ